สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับน้าตาเนาะค่ะเนาะค่ะน้าตาเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีอีกแล้วค่ะโค้งสุดท้ายของเพิ่นค่ะค่ะแต่ก่อนที่สิไปติดตามตัวเลขความฝันกับน้าตาสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะในรอบนี้โค้งสุดท้ายเนาะค่ะน้าตาเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นเดือนสองหน่วย สว่างทั่วท้องฟ้าเนาะค่ะเนาะเดือนอีหยังคือมีสองหน่วยเพิ่นว่าเฮี้ยงกันลองซ่องเพิ่นว่าค่ะ และความฝันของน้าตาก็เลยเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมนำค่ะแล้วเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังความฝันของน้าตาพร้อมๆกับสาวนิ้งเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะน้าตาค่ะ
สวัสดีครับน้าตาครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานก็มาติดตามตัวเลขความฝันกับน้าตาอีกรอบเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ รอบนี้เป็นโค้งสุดท้ายแม่นบ่คะน้าตา
แม่นค่ะ
ค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะน้าตาสิได้ตัวเลขตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านก็เว้าสู่ท่านผู้ชมเฮาฟังหน่อยค่ะ
ค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ กะน้าตาก็ฝันเนาะค่ะพี่น้อง ฝันว่าได้ยินเสียงอันชาวบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเคาะกะโปกะลาเนาะค่ะ
อืม
เคาะกันแล้วก็ฮ้องฮ้องเสียงแซวแซวน้าตาก็เลยตื่นตกใจเนาะบาดนี้
ค่ะ
โอ้บ้านเฮาเกิดอีหยังขึ้นก็เลยว่ามันเป็นหยังดึกๆดื่นๆเขาคือมาเคาะกะโปกะลาเนาะค่ะ
ค่ะ
น้าตาก็เลยตื่นออกมาเบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยถามหมู่เบิ่งเป็นหยังกันน้อคือได้พากันออกมาเคาะกะโปกะลา มันมีมีเรื่องมีราวอีหยังก็เลยว่า
ค่ะ
บาดนี้ก็มีอันผู้หนึ่งเนาะเพิ่นก็เลยว่า เจ้าก็เบิ่งติล่ะพุ่นแนมขึ้นไปเทิงฟ้าติล่ะเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิงค่ะ
อืม
ผู้หญิง ตาก็เลยแนมขึ้นไปเนาะค่ะ แนมขึ้นไปผัดเห็นอันพระจันทร์สองหน่วย ก็แปลกประหลาดก็ตกใจอ้าวบ่เคยเห็นดอกสิมีดวงจันทร์อันสองหน่วยอยู่นำกันก็เลยว่า
อืม เต็มดวงเลยบ่คะ
แม่นวงกลมสองดวงนะคะบ่
อืมสีใดคะ
สีขาวค่ะสีขาว
สีใส สีขาวบ่คะ
แม่นสีขาวสว่าง
เฮี้ยงกันเลย
เฮียงกันเลยบาดนี้
อืม ค่ะ
ก็เลยพากันท้วง มันก็บ่แม่นกบกินเดือน เจ้าคือพากันเคาะก็เลยว่า เพิ่นก็เลยว่าขอเอาแนวบ่ดีหนีเอาแนวอันโชคลาภไว้เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
บาดนี้ก็แนมขึ้นไปพัดมีหน่วยไข่ตกลงมาจากดวงจันทร์ลูกอันหนึ่งบาดนี้ แต่ว่าไข่นั่นตกมาหลายหลายเด้อค่ะ
อืม ไข่นี่ตกลงมาคือ คือก้อนอันบักเห็บนี่บ่คะ
แม่นตกมาเป็นหน่วยแบบได้หลายมา
อืม
ก็พากันเก็บเอาเนาะเพิ่นก็พากันเก็บเพิ่นก็ชวนให้น้าตาเก็บเอาคือกันเดะ
ค่ะ
ก็เลยว่าก็เลยไปเก็บเอานำเพิ่นเนาะค่ะก็เก็บใส่กระตาไผกระตามันนี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้หลายบ่คะน้าตา
น้าตาก็ก็น้าตาก็ได้แหน่อยู่ค่ะแต่ว่าหมู่เพิ่นก็ได้กันเบิดซุคนนะคะ
อืมแต่ว่าได้เบิดทุกคน
แม่นหน่วยไข่นั่นเป็นหน่วยไข่สีขาวๆดอกค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเบิ่งแล้วเป็นหน่วยไข่เนาะค่ะเนาะ
แม่นเป็นคือสีไข่เป็ดเฮานี่ล่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะก็พากันเก็บเอาเนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้จั่งใดต่อคะน้าตา
ก็พากันเก็บเอาแล้วน้าตาก็เข้าไปในเรือนเนาะก็เก็บเข้ามาในเรือนเอ้าผัดพ่อเพิ่นกับอาวบาดนี้กับน้องชายเพิ่นผัด
ค่ะ พ่อบ้านบ่คะ
แม่นผัดจักมาแต่ไสบาดนี้ซื้อพากันซื้ออั่นซื้อเบียร์ซื้อเหล้ามากินนำกันบาดนี้ฮ้วยเจ้าสิฉลองอิหยังกันก็เลยว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
คือจั่งเจ้าออกเหล้าเข้าพรรษาว่าจั่งซี้น่ะนะ
อืม ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยฉลองอันอันบ้านเราเขามีผลิตภัณฑ์ใหม่เพิ่นว่าเป็นเหล้าบ้านเจ้าของเองเพิ่นว่า
ค่ะ
แบบว่าชาวบ้านผลิตเองอะนะเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยไปซื้อนำเขามากินเพิ่นว่าเพิ่นก็มานั่งกินอยู่ในเรือนหลังนี้ล่ะ
อืม ค่ะ
อืมพากันนั่งกินสองอ้ายน้องเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีต่ออีกบ่คะ
บ่ค่ะ
ก็คือฝันส่ำนี้บ่คะ
แม่นค่ะบัดนี้น้าตาก็รู้เมื่อตื่นขึ้นมานะคะ
อืมค่ะ แล้วถ้าให้ตีเป็นเลขนี่น้าตาสิตีเป็นตัวใดน้อ
อันน้าตาก็สิตีเนาะค่ะ
ทิ้งคุณบอก
เออครับครับนี่แล้วก็น้าตาจะแปลเนาะพระจันทร์มันก็เป็นกลมๆแม่นบ่
ค่ะ
มันกลมเนาะมันก็มีสองหน่วยน้าตาก็สิแปลให้สองศูนย์
อืม ค่ะ
ค่ะสองศูนย์บาดนี้อ้ายน้องเพิ่นนั่งนำกันกินเหล้านำกันจั่งซี้น้าตาก็สิแปลให้เป็นเลขอ้ายน้อง
อืม
เลขอ้ายน้องก็ให้พี่น้องไปจับใส่เอาเองว่าสิเอาตัวใดเนาะค่ะเลขอ้ายน้องพี่น้องก็สิรู้ตัวเนาะค่ะเลขอ้ายน้องก็คือ
ค่ะ อืม อืม
สี่ห้าเอ่อหนึ่งสองเจ็ดแปดหกเจ็ดจั่งซี้มันก็เป็นเลขอ้ายน้องนะคะ
อืมค่ะแต่ว่าถ้า ถ้าบางคนเพิ่นตีเพิ่นก็อาจสิพระจันทร์ จันทร์ก็เจ็ดเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เจ็ดพระ พระส่วนมากพระสิเป็นแปดแม่นบ่คะ พระจันทร์อาจสิเป็นแปดเจ็ดก็ได้ค่ะ
แม่นแปดเจ็ดแปด
เพราะว่าแต่รอบว่างหันมันออกเจ็ดแปดเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
มันอาจสิมาตัวกลับก็ได้ก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นก็
ค่ะ แต่ว่าก็
ให้เอฟ ซี แปลเอา
เอฟ ซีแปลเอาเนาะค่ะเนาะ
ก็อย่าลืมศูนย์เนาะค่ะหาศูนย์ใส่เอาก็ได้หรือว่าพระจันทร์มันคู่กันก็เป็นแปดศูนย์ก็ได้เนาะมันคู่กันจั่งซี้
ค่ะ อืม อืมแต่ว่าน้าตาให้มักมักตัวใดคะ
น้าตาก็มักสองศูนย์นั่นล่ะ
สองศูนย์
อืม
แม่น
สองศูนย์หน้าตาเพิ่นให้มาแล้วก็เอาตัวนี้แหละเนาะครับเนาะ
สองศูนย์หรือว่าแปดศูนย์เอาศูนย์ต่อกันเด้อ
อืม
มันต่อกันก็สิเป็นศูนย์แปด จั่งซี้นะเพราะว่ามันเรียงต่อกันศูนย์ต่อกันนะ
อืม ศูนย์แปด อืม
แต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขแต่ว่าความฝันของน้าตานี่ก็ชัดเจนอยู่นะครับเนาะพระจันทร์สองหน่วยนะครับเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ
เป๊ะ
กลมๆสองหน่วยก็สิเป็นสองศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
เพราะว่าพระจันทร์มันกลมนะครับเนาะ
เพราะว่ามันเฮี้ยงกัน
ก็ฝัน
อืมครับ
กลมๆเฮี้ยงกันก็อาจจะเป็นศูนย์ศูนย์ก็ได้เนาะค่ะ
แม่นก็ แม่ นค่ะ
อืม
ศูนย์ศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองนะ
แต่ว่างวดนี้ คิดว่าศูนย์ต้องมา
คิดว่าศูนย์มาแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
มีศูนย์อีกแม่นบ่คะ
แม่น
แล้วบ้านเลขที่ของน้าตาเท่าไหร่คะบ้านเลขที่
บ้านเลขที่สองหนึ่งแปดค่ะพี่น้อง
สองหนึ่งแปดเนาะค่ะบ้านเลขที่
สองหนึ่ง
แม่น
เนาะ
สองหนึ่งแปด
ค่ะสองหนึ่งแปด
ค่ะ ยังเทื่อมี เอฟ ซี เนาะค่ะ เทื่อเพิ่นถามหาค่ะ ว่าบ้านเลขที่เท่าใดนั่นนะค่ะเพราะว่าฝันเกี่ยวกับบ้านนำเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
ค่ะน้าตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ค่ะ มีเท่านี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ทางทีมงานก็ค่ะขอบคุณค่
หลายขอขอบ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ะ ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของน้าตาค่ะ เลขน้าตาไหมามีสองโตเนาะค่ะ มีสองขุมค่ะ สองโตค่ะ สองศูนย์สองศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ค่ะ งวดวันที่สิบหกกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ลองตัดเลนเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัดไปตัดมากก็สิได้ศูนย์ศูนย์กับสองศูนย์คือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม เทื่อได้โชคใหญ่ได้รางวัลใหญ่กับน้าตาค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ